สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกำลังจะต้มซีฟู้ดนะคะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ตั้งหม้อไว้นะคะ ใส่สมุนไพรลงไปนะคะ ก็มีใบมะกรูด รากผักชีแล้วก็ตะไคร้นะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็เอาซีฟู้ดลงเลยนะคะ เปิดไฟให้ร้อนเนาะค่ะ มีหอยนะคะ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ใส่ลงไปก่อน นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้คือ ปลาหมึกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็เป็นกุ้งนะทุกคนนะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ อันนี้ที่แกะออกมาแล้ว ค่ะ ใส่ลงไป ทุกคนคะเราจะใส่ ผงรสดีตามไปด้วยผงรสดี ให้แบบเนื้อเขาแบบ มีความ กลมกล่อมนะคะทุกคน แล้วก็หอมสมุนไพรนะคะ สุกง่ายแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ อันนี้คือ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทุกคน เราก็ตำนะคะ รากผักชีนะคะ กระเทียมพริกสด ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำมะนาว ค่ะ ก็แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ค่ะพอเขาสุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมา จัดเสิร์ฟนะคะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ มากินด้วยกันนะคะ กุ้งสดๆอยู่เลยค่ะ ค่ะลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไอหอยแมลงภู่เนี่ย ตัวใหญ่มากทุกคนนี่ค่ะ เราจะเอาออกมาดูนะ อุ๊บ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 โอ้โห นี่ค่ะจิ้มน้ำจิ้มนะคะแซ่บๆนะคะรสเด็ดนะคะ นี่ค่ะทุกคน อร่อยมาก นี่คือ ปลาหมึก อร่อยมาก แล้วก็กุ้งนะคะทุกคน กับผักชีนะ อากาศ สุดยอดค่ะขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตไปกินซีฟู้ดก่อนนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ